การใช้จมูกวิเคราะห์กลิ่นนั้นนะคะ นอกจากจะต้องใช้ความชำนาญแล้ว อารมณ์และสภาพร่างกายของผู้ที่วิเคราะห์กลิ่นนั้นจะต้องอยู่ในสภาวะที่ปกติด้วยค่ะ ดังนั้นครูสควคนะคะ จึงได้ทำการวิจัยหัววัดเซ็นเซอร์เคมีด้วยการออกแบบโมเลกุลและประกอบฟิล์มบาง เพื่อให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นค่ะ
Let it rain. Let me talk.
งานวิจัยที่ทำอยู่นะคะ ก็มีชื่อหัวข้อว่าการผลิตเซ็นเซอร์เคมีนะคะ ด้วยการออกแบบโมเลกุลและการประกอบฟิล์มบางค่ะ ที่มาของงานวิจัยในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราต้องการจะเลียนแบบการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตและก็มนุษย์นะคะ เพราะว่าอย่างเช่นมนุษย์เนี่ยเรามีสัมผัสทั้งห้าเช่นทางหูตาจมูกปาก แล้วก็สัมผัสทางกาย ซึ่งสัมผัสทางจมูก หรือว่าการสัมผัสทางกลิ่นเนี่ยยังเป็นสัมผัสที่นักวิจัยส่วนมากเนี่ยยังต้องการจะค้นหาแล้วก็หาที่มาความเป็นไปนะคะ ซึ่งในงานวิจัยในครั้งนี้เนี่ยเราต้องการจะสร้างเซ็นเซอร์เพื่อตรวจสอบทางเคมีของโมเลกุลของสารชนิดต่างๆอะค่ะ โดยเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยเราจะผลิตจากสารจำพวกสารอินทรีย์นะคะ เพราะว่าสารอินทรีย์เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับสารซึ่งเป็นตัวเซ็นเซอร์เคมีในส่วนประกอบของพวกสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งเซ็นเซอร์ที่สร้างจากสารอินทรีย์ตัวนี้เนี่ยเราจะนำไปตรวจวัดพวกไอโมเลกุลอินทรีย์นะคะ อย่างเช่นพวกไอของแอลกอฮอล์หรือว่าไอของมลพิษในอากาศ หรือว่าเป็นไอของสารระเหยในอาหารก็ได้ค่ะ ซึ่งงานวิจัยในครั้งนี้เราก็จะเน้นที่จะสร้างหัวเซ็นเซอร์เคมีเนี่ยด้วยสารอินทรีย์ที่มีราคาถูกแล้วก็สามารถสร้างขึ้นได้ง่ายค่ะ
ซึ่งหัววัดเซ็นเซอร์เคมีนี้นะคะ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานวิเคราะห์กลิ่นต่างๆค่ะ โดยเฉพาะทางด้านเกษตรกรรมและทางการแพทย์ค่ะ
การที่เรานำหัวเซ็นเซอร์เคมีตัวนี้ไปใช้ในงานด้านนี้ เพราะว่าอย่างในประเทศไทยเราเนี่ย พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวกทางด้านการเกษตรกรรมเกือบทั้งนั้น ซึ่งในด้านการเกษตรเนี่ยถ้าเรามีตัวที่ใช้ในการตรวจวัดคุณภาพของอาหารหรือว่าเครื่องดื่มได้ในทางสากลนะคะเราก็จะได้รับการยอมรับของคุณภาพในอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนั้นๆ ซึ่งเซ็นเซอร์เคมีตัวนี้สามารถไปใช้ในการแยกประเภท เช่นแยกประเภทของไวน์หรือว่าพวกผลิตภัณฑ์ โอท็อป ต่างๆได้ค่ะ เพื่อให้เป็นที่น่าเชื่อถือในทางสากลได้ค่ะ ทางการแพทย์เช่นเอาไปใช้ในการตรวจแอมโมเนียในปัสสาวะของผู้ป่วย ว่ามีระดับผิดปกติหรือไม่ ถ้าในด้านความแม่นยำนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นคนเนี่ย แน่นอนว่ามันต้องมี limit ในการที่จะตรวจวัดอยู่แล้ว อย่างเช่นสมมติดมไปปุ๊บ พอดมสักครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย ถ้าเกิดว่าดมไปอารมณ์ไม่ดีหรือว่าอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยความแม่นยำในการจำแนกแยกแยะเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกอะไรคลาดเคลื่อนไป ในขณะที่ถ้าเราสามารถทำเซ็นเซอร์ที่มีประสิทธิภาพที่สามารถจะตรวจวัดได้แน่นอนอ่ะไม่ขึ้นอยู่กับเวลาไม่ขึ้นอยู่กับอากาศอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถทำการแยกแยะ พวกเครื่องดื่มเนี่ยได้ง่ายกว่าค่ะ ความมุ่งหวังของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ คือเราต้องการจะผลิตเซ็นเซอร์เคมีเนี่ยให้สามารถผลิตได้ง่าย แล้วก็มีต้นทุนที่ถูกกว่าการที่ซื้อหัวเซ็นเซอร์จากตามบริษัทต่างๆค่ะ เพื่อที่จะลดต้นทุนในการผลิตของเกษตรกร แล้วเราเนี่ยจะเน้นนำเซ็นเซอร์ตัวนี้นำไปใช้ในงานพวกเกษตรกรรมซะเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ เพื่อตรวจวัดในพวกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มของ ในประเทศไทยอะค่ะ
สิ่งที่สุมนาประทับใจในโครงการสควค คือการได้เรียนวิชาที่ชื่นชอบ คือวิทยาศาสตร์ได้อย่างเข้มข้น และเต็มศักยภาพ ที่สำคัญเมื่อเรียนจบแล้ว ยังได้รับการเข้าบรรจุเป็นครูทันทีค่ะ
ดิฉันก็รู้สึกสนใจในโครงการนี้ เพราะว่าโครงการสควคเนี่ยจะได้เรียนในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างเข้มข้นคือได้เรียนในคณะวิทยาศาสตร์เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะได้รับโอกาสในการไปศึกษาในด้านศึกษาศาสตร์ ซึ่งดิฉันคิดว่าการสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าอย่างครูหรืออาจารย์บางท่านเนี่ยมีความรู้ก็จริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือถ่ายทอดให้เด็กเข้าใจได้ แต่ถ้าครูเนี่ยมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์คือเรียนทางวิทยาศาสตร์โดยตรง มีความสามารถในการที่จะถ่ายทอดสิ่งต่างๆให้เด็กรู้ได้ดีกว่าเนี่ยฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าท้าทายแล้วก็น่าสนใจอะค่ะ ก็เลยลองมาเข้าโครงการนี้ และอีกอย่างหนึ่งโครงการนี้เมื่อจบมาแล้วก็จะมีตำแหน่งเนี่ยเข้ารับการบรรจุเป็นข้าราชการได้เลย ซึ่งก็ตรงกับสมัยนี้ซึ่งงานเนี่ยหาได้ยากมากค่ะ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน้องๆรักในการที่อยากจะเรียนวิทยาศาสตร์ สนใจในงานเรียนวิทยาศาสตร์ และอีกอย่างหนึ่งก็สนใจในด้านการสอนแล้วเนี่ย ถ้ามาเข้าเป็นเด็กในโครงการสควคเนี่ย น้องจะได้โอกาสในการที่น้องจะได้เรียนวิทยาศาสตร์อย่างดีเยี่ยม คือทางสควคก็จะสนับสนุนให้น้องเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่ เด่นทางด้านวิทยาศาสตร์ ในขณะเดียวกันน้องๆก็จะได้รับโอกาสเนี่ยไปฝึกในการสอนใน คณะศึกษาศาสตร์ด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้น้องมีประสบการณ์ในการที่จะทำงานได้มากขึ้นค่ะ
สนับสนุนโดย โครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สสวท ไม่ว่าคุณจะมีผิวแบบไหนนะคะ การขัดผิวนั้นจะช่วยให้ผิวพรรณของคุณดูดีขึ้นได้ไม่ยากเลยค่ะ การใช้ Peeling Crystal ขัดผิวนะคะ
อีกไม่ช้าก็หมดอีกวัน
จะช่วยขจัดเซลล์ผิวชั้นนอกที่หมองคล้ำให้หลุดไปค่ะ
หาความสุขกันดีกว่า โลกใบนี้ยังมีเรื่องนานา ให้เสาะให้หา สุขแสนสุข